ออกเสียงด้วยความสบาย เกี่ยวกับจิตมันไม่คิดปรุงแต่ง ที่เรียกว่าภาวนาจิตตภาวนา แม้แต่การเดินจงกรมของเราแม้แต่การเดินรอบพระเจดีย์ ก็เหมือนกันแล้วก็ถือมันจะไม่ทำให้เราตกไปสู่ที่ชั่ว สำคัญเรื่องศีลถ้าไม่มีเมื่อไหร่เนี่ย ประมาทเมื่อนั้น อัปปมาเตนะสัมปาเตนะพระเจ้าสั่งไว้แล้วอย่าประมาทพวกเราอยู่มาสวดมนต์อย่างเนี้ย ถือว่าเป็นการภาวนา ครับ อะไรก็
วันนี้เรามาเวียนเทียนกันนะคะ วัดกระทิงลายค่ะทุกคน
โย
วันที่ 2
โส ภะคะวาระหังสัมมา ยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิเม สักกาเรหิยะถาระหัง อาสังขารังอัปมาเทนะสัมปาเทนะ ยังมีสังขารทั้งหลายของเรา ตุ อาหาตังทีฆรตังหิตายะสุขายะ พุทธวา นวตตังหิคุณังพิรุโต สุทาทิยานะจักุณา ตา อา ธัมโมจิตวา อาตังตัง พุทธาสิทานะโส เอเต จะวัจเจนะสุขิเตภวันตุสัพพทา ปนะยิโก
โอปนยิโก
ปัจจตังเวทิตโพ
ปัจจตังเวทิตโพ
วินยูหิ
วิญญูหิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
แต่ว่าเดี๋ยวป้าขออนุญาตถอด ไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอดลูก โอ้ลูกของน้องชาย